ตั๊ก ศิริพรเจอกับตัวเอง ติดโควิด ห้ารอบ โพสต์นี้ขอเขียนระบายความรู้สึก ยังคงมีข่าวข่าวออกมาให้ได้ยินกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับเรื่องของอาการป่วยด้วยเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันกับโพสต์ล่าสุดที่นักร้องนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ ตั๊ก ศิริพรวัย ห้าสิบเอ็ด ปี นำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม แอทตั๊กหนุ่ยภู ซึ่งมีเนื้อหาเป็นการบอกเล่าความรู้สึก หลังจากที่ตัวเธอเองต้องเจ็บป่วยเพราะเชื้อไวรัสตัวนี้มาแล้ว สี่ถึงห้า ครั้ง นับตั้งแต่เริ่มมีการระบาด จนขนาดถึงเอ่ยปากขอร้องออกสื่อเลยว่า พอแล้ว ป่วยกันสนิทกับโรคแล้ว พร้อมกับทิ้งท้าย ด้วยการฝากคำถามถึงแฟนๆ ให้ได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ของตัวเอง ว่าแต่ละคนนั้นเคยป่วยมากันกี่ครั้ง ผ่านช่องคอมเมนต์ใต้โพสต์ เธอฉันหายแล้วจ้ะ พอแล้วนะอีโควิด สี่ห้าครั้งแล้วกูเนี่ย จนกูสนิทกับมาแล้วนะพวกเธอเป็นกันกี่ครั้งแล้วจ้ะ บอกพี่สิ ครั้งเดียวก็พอแล้วค่ะ เป็นแค่หวัดธรรมดาก็ทรมานแล้ว หนูไม่เคยติดเลยค่ะ เพราะไม่เคยตรวจ ฮ่าฮ่าฮ่า หนูเป็นครั้งเดียวค่ะแม่ ไม่เป็นสักครั้งเลยค่ะ ปอดไม่แข็งแรงไม่กล้าไปไหนเลย ครั้งเดียวก็เกินพอค่ะพี่ตั๊ก ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ